สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้จะมาพามาดูสปาร์คนะครับ สปาร์ค LS เอา LX นะครับ LX ใหม่ๆเลย ปัญหาสตาร์ทไม่ติดนะครับ 3,000 เอ๊ะ เท่าไหร่เนี่ย 30,000 อ๋อ 38,113 กิโล ปัญหาสตาร์ทไม่ติดนะครับ คืออะไรครับ มาดู หนูกัดสายไฟนะครับ หนูกัดสายไฟ เนี่ย ตรงนี้เลย หนูนี่จังไรมากนะครับ กัดจนขาดนะครับ พี่น้อง กัดจนขาด ท่านใดมีปัญหาอย่างนี้ก็แนะนำนะครับ รื้อออกมาหาจุดที่หนูกัดแล้วก็ทำการเชื่อมต่อนะครับ ต่อให้ตรงสีนะครับ ถ้าเป็นสีแดงก็ต่อเข้ากับสีแดงนะครับ ต่อให้ตรงสี พยายามต่อให้ตรงสีนะครับ เชื่อมให้ติดนะครับ ให้ติดแน่นๆนะครับ <coughs> แล้วก็แนะนำให้เอาลูกเหม็นหรือว่าเอาน้ำหอมใส่ตู้เสื้อผ้านะครับ มาใส่ไว้ข้างในนี้นะครับ เพื่อกันหนูเข้ามานะครับ กันหนูเข้า ขออนุญาตรื้อคอนโซล เพื่อทำการต่อนะครับ นี่ครับ รื้อออกมาแล้วก็ปอกสายออกนะครับ เพื่อให้มีพื้นที่ที่ต่อง่ายนะครับ ปอกสายออก นะครับ ปอกเทปพันออกแล้วก็ ปอกให้มันเหลือแค่นี้นะครับ แล้วก็ต่อให้ตรงสีนะครับ สีนี้ก็ต่อ สีฟ้าต่อกับสีฟ้านะครับ ดำน้ำเงินนี่ก็ต่อเข้ากับดำน้ำเงิน เนี่ยครับ ใช้หัวแรงครับ ต้องทำให้สายไฟร้อนก่อนนะครับ ก็ตะกั่วใส่ ใส่ท่อหดเข้าไปแล้วนะครับ ท่อหด ท่อหดก็หาซื้อได้นะครับ ตามร้านอะไหล่ ทั่วไปครับใกล้บ้าน พยายามต่อให้ อย่าให้ยาวเกินไปและอย่าให้สั้นเกินไปนะครับ ให้พอดีพอดี ครับ ระยะพอดีนะที่หนูกัด ต่อไปครับ ใช้ความร้อนจากไดร์เป่าผมนะครับ เป่าเพื่อให้ ท่อหดนี่หดเข้า รัดกับสายไฟให้แน่นนะครับ ตอนนี้ที่ท่อหดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ จะใช้เทปพันสายไฟมาพันเรียบร้อยนะครับ เก็บ รายละเอียดนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ต้อง มาสตาร์ทลองดูนะครับ ติดเรียบร้อยครับ นี่เป็นระบบหัวฉีด ไม่มีไฟ เรียบร้อยครับ จะประกอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ เห็นว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ